เอายายมาตะวันละบ่ เออมาตะวัดนั่นละจักเอาเอียงมาแน่เนาะเบิ่งแน่เต็มซ่าอยู่ อย่าถามมาถือซอยแน่ มื้อใดไปวัดกะจังสี่ล่ะ จักเอาหยังมาแน่ พระเพิ่นได้สันบ่ล่ะยายก็ได้สันตัว ถือออกมาคักแท้ อย่าหาว่าเด้อ เดี๋ยวมื้อนี้ก็เอามา ถือซอยนะมื้อใดมื้อใดก็เต็มซ่าอยู่ บ่ปวดแอวติยาย ยอมปวดเอว บ่เป็นน้ำหยังดอกเป็นน้ำสายนี่ล่ะ ยังไว้ไว้นะยาย ไว้เลยสมีละ ป้าได้มาสามตัวเลยตัวนี้ปนแสบๆเลยยาย บ่เลยติยายบ่เลยน้ำอยู่ในหม้อนั่น ป้าตัวยายมื้อนี้ได้มาสามตัวเลยเนาะโชคดีตัวนี้แหมอย่าเด้ออย่ามาหาโวเด้อบ่ยานบาปติยายคือเก่งแท้พระเพิ่นได้สันมาเนาะ ได้กินบ่ล่ะ เอ้าผู้ใดพาเฮ็ดจังซั่นใส่เบิดแล้วตัวยาย มันจึงได้กินหลายตัว น้ำจังซั่นกลางสิคาคอแล้วก็ยำแหลกๆตัวยายยำมุนๆมันก็บ่คาคอตัวแหลกจังได๋เสาก็บ่มี เอาออกมาก่อน ตามตะซีนมันตัวไผสิกินได้จังซั่น จังสี่ติยาย เออจังซั่นล่ะ ตามเลยเนาะซั่น แหลกเราจะยายใส่หยังอีกบัดนี้ ใส่น้ำต้มลงบัดนี้ เอาเอาเอาที่แท้หลายแท้ปลาทูมันตัวน้อยก็ใส่น้ำหลายๆตัวยายสิอิ่มบ่ ตามลองซิมเบิ่งมันเสียมันนัวไป เอาหวย จ่ายยาย อิ่มแล้วออกไปหน้าไปทงมีแต่นอนเว้นบ่ทางเวียก คือได้กินป่นปลาแท้น้อมื้อนี้